ลงทุนศาสตร์ PODCAST PODCAST ที่จะปลุกความเป็นนักลงทุนในตัวคุณ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนศาสตร์ PODCAST รายการที่จะชวนทุกคนมาพัฒนาความรู้ด้านการเงินและการลงทุนไปด้วยกันวันนี้นะครับก็เป็นอีกวันหนึ่งที่หลายคนก็อาจจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยมากนะครับเพราะว่าเป็นวันประมาณ2วันนะครับหลังจากที่กรุงเทพมหานครได้ประกาศปิดสถานประกอบการจำนวนมากนะครับอันได้แก่ห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้านะครับร้านอาหารสถานบริการความงามนะครับสถานบริการเพื่อสุขภาพต่างๆก็ร้านอาหารก็ยังเปิดอยู่นะครับในส่วนของ Take Home Delivery นะครับส่วนในซูเปอร์มาร์เก็ตก็ยังเปิดอยู่ไฮเปอร์มาร์เก็ตก็ยังเปิดอยู่นะครับก็ยังสามารถซื้ออาหารได้ตามปกติแต่กิจกรรมอย่างอื่นก็ชะลอตัวไปนะครับ สิ่งที่เราเห็นนะครับสิ่งที่เราเห็นว่าเกิดขึ้นได้ชัดเจนเอฟเฟกต์ที่เกิดกับตลาดหุ้นนะครับก็คือเรื่องของราคาหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการปิดห้างนะครับวันนี้ก็เลยจะมาชวนคุยกันเรื่อยๆนะครับเกี่ยวกับผลกระทบที่หุ้นตัวไหนบ้างจะได้รับผลกระทบจากการปิดห้างนะครับผมแบ่งเป็นหลักๆ5กลุ่มด้วยกันนะครับก็จะค่อยๆไล่ทีละกลุ่มแล้วก็เล่าให้เห็นภาพนะครับกลุ่มแรกนะครับขอยกเป็นหุ้นค้าปลีกที่อยู่ใน ห้างสรรพสินค้านะครับศูนย์การค้าแล้วก็ community mall ต่างๆหุ้นค้าปลีกเหล่านี้นะครับก็จะได้รับผลกระทบเต็มๆเลยเนื่องจากการที่คนไม่มาเดินเนี่ยนะครับ demand ในการซื้อก็จะหายไปมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ถ้าศูนย์การค้าไม่ได้ลดค่าตัวเรื่องของค่าเช่าที่ให้นะครับก็คงจะหนักมากส่วนในเรื่องของค่าแรงงานเนี่ยนะครับก็น่าจะโดนหนักเหมือนกันเพราะว่าพนักงานส่วนใหญ่เนี่ยคงเป็นพนักงานรายเดือนนะครับไม่ได้ได้เป็นรายวันนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพนักงานที่ ค่าแรงแพงหน่อยนะครับเป็นเซลล์เป็นอะไรพวกนี้นะครับบริษัทก็คงต้องรับเข้าเนื้อเต็มๆนะครับคงไม่น่าจะไม่ค่อยเห็นการ leave without pay หรือว่าการลดเงินเดือนจากบริษัทมหาชนนะครับเนื่องจากเขามีสายป่านยาวนะเขาก็ไม่น่าจะทำร้ายพนักงานมากนักนะครับคิดไวๆนะครับหุ้นที่เป็นค้าปลีกอยู่ในห้างนะครับก็อย่างเช่น B2S นะครับขายหนังสือก็อะไรจากหมวดละการขายหนังสือก็มี B2S นะครับก็คือเครือ COL นะครับ Office Mate ด้วยนะครับ C1 นะครับคือหุ้น C1 ใน IN ก็คือหุ้นอมรินทร์นะครับอันนี้เครือขายหนังสือก็โดนหมดเลยนะครับแล้วก็มีขายโทรศัพท์มือถือนะครับขายโทรศัพท์มือถืออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ต่างๆแล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับเช่น Com7 นะครับ SPVI นะครับ IT Big นะครับที่คิดได้เร็วๆประมาณนี้นะครับโดนหมดนะครับคืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์คอมพิวเตอร์พวกนี้โดนหมดนะครับต่อไปก็อาจจะมีเป็นกลุ่มค้าปลีกเครื่องสำอางนะอย่าง beauty นะครับคามาดมีหน้าร้านไหมมีน้อยมากนะครับมีน้อยมากเราไม่ได้อยู่ตามห้างเป็นหลักนะครับก็จะมี beauty เนี่ยเป็นหลักนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีหุ้นอะไรอีกนะหุ้นค้าปลีกก็เช่นหุ้นค้าปลีกอยู่ในห้างเนอะก็มีซูเปอร์สปอร์ตนะครับที่เห็นชัดๆเลยซูเปอร์สปอร์ตแล้วก็มีตัว ที่เป็นเพื่อนกับซูเปอร์สปอร์ตนี้จะเป็นอะไรนะที่อยู่ในเครือของเซ็นทรัลเหมือนกัน ซูเปอร์สปอร์ตกับอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะจำไม่ได้แล้วนะครับเขาจะมีPower Buy นะครับพวกนี้ก็ได้รับผลกระทบแน่ๆแหละเพราะว่าเขาอยู่ในห้างเป็นหลักนะครับถามว่ากลุ่มพวกนี้มีออนไลน์มาช่วยได้ไหมนะครับก็คิดว่ามีออนไลน์มาช่วยได้แหละนะครับได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับแต่ก็เหนื่อยหน่อยนะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่า demand ในการซื้อของส่วนหนึ่งมันมาจากการเห็นของด้วยอ่ะยกตัวอย่างที่ชัดที่สุดสำหรับผมก็คือร้านหนังสืออย่างเงี้ยผมมาเข้าร้านหนังสือแต่ละทีอ่ะไม่เคยมีความคิดจะไปซื้อหนังสือหรอกนะไปเดินเล่นแต่เดินเล่นแล้วเฮ้ยเล่มนี้น่าอ่านจังซื้อเล่มนี้น่าอ่านจังซื้อบางทีได้มาเป็น10เล่มแบบไม่มีจุดมุ่งหมายในการไปซื้อเลยนะครับแต่เวลาเราซื้อหนังสือในออนไลน์พวกนี้นะครับมันต้องมีการตัดสินใจอ่ะมันต้อง search หานะครับเพราะว่ามันไม่ได้ไล่เลียงให้เราเดินชมเหมือนในร้านเนาะบางทีมันก็เป็นเรื่องของ demand ที่ไม่ได้ตั้งใจจะซื้อมาก่อนดังนั้นออนไลน์ก็อาจจะมี demand ตรงนี้หายไปนะครับสังเกตว่าหุ้นค้าปลีกกลุ่มนี้ก็ลดลงค่อนข้างมากนะครับราคานะครับกลุ่มที่2ก็เป็นเรื่องของร้านอาหารนะร้านอาหารเนี่ยก็ได้รับผลกระทบค่อนข้างมากเลยนะครับเพราะว่าเมื่อปิดห้างเนี่ยร้านอาหารที่ขายเขาเรียกว่าขาย experience นะครับหรือขายความรู้สึกในการไปนั่งกินน่ะก็จะได้รับผลกระทบเยอะเพราะว่าร้านอาหารที่ส่ง delivery ส่วนใหญ่เป็นร้านอาหารที่ไม่ได้เน้น experience อะเน้นอาหารนะยกตัวอย่างเช่นอย่าง Pizza Company นะครับ KFC McDonald นะครับอย่าง Pizza Company ก็เป็นของ Mint นะครับ KFC ก็ Centel อะไรเงี้ยนะครับพวกนี้คือเขาไม่ได้เน้นการนั่งกินในร้านอยู่แล้วเป็นหลักเขาก็จะเน้น Delivery ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะเป็น fast food นะครับดังนั้นเนี่ยเขาจะได้รับผลกระทบน้อยกว่าถ้าเทียบกับร้านที่เป็นบรรยากาศร้านเชิงบรรยากาศนะครับคือเน้นไปนั่งกินอย่าง Hot Pot นะครับ MK ก็คือหุ้น M AU After You อย่างเงี้ยนะครับเน้นคนไปนั่งกินอ่ะใช่ไหมกิน MK กินสุกี้อ่ะครับสั่งกลับบ้านมันก็ไม่ได้อารมณ์เหมือนกินร้านเนอะส่วนใหญ่ก็จะกินแค่เป็ดย่างใช่ไหมบะหมี่ที่สั่งกลับบ้านกันเดี๋ยวนี้ก็ออกโปร1แถม1แล้วนะ MK เพราะว่าน่าจะหนักเหมือนกันนะครับแล้วก็ AU อย่างเงี้ยนะครับ After You อย่างเงี้ยปกติคนไปนั่งกินคาคิโกริกันนั่งเมานั่งกินขนมอะครับสั่งกลับบ้านมันก็อาจจะได้แค่ในกลุ่มพวกขนมปังนมสดเนยสดอะไรพวกนี้นะครับแต่ตัวของเรื่องคาคิโกริ toast อะไรพวกนี้ก็จะ drop ลงไปนะครับดังนั้นกลุ่มที่2ที่เจอแน่คือกลุ่มร้านอาหารกลุ่มนี้ก็ลงแรงนะครับก็มีหลายตัวมากกว่านี้เนาะไป search ดูกันได้นะครับ กลุ่มที่ 3 ที่ได้รับผลกระทบเยอะเหมือนกันนะแล้วก็ออนไลน์อาจจะช่วยได้ไม่มากก็คือกลุ่มของห้างสรรพสินค้าโดยตรงนะครับหุ้นห้างสรรพสินค้าเพียวๆในประเทศไทยนะก็จะมี CRC นะครับก็คือ Central Retail แล้วก็มี Robin ซึ่งออกจากตลาดไปแล้วนะครับ CRC เนี่ยก็จะชัดเจนมากว่าคนไปเดินเซ็นทรัลก็ไปซื้อของเนอะซึ่งตัวของออนไลน์ของเซ็นทรัลเนี่ยมันยังไม่ได้ชดเชยได้มากเท่ากับเรื่องของไปเดินห้างจริงๆนะครับเพราะว่าบางทีไปเดินห้างมาไปเลือกซื้อเสื้อผ้าอะไรพวกนี้นะครับมันก็คือถ้าไปเซ็นทรัลแล้วมันก็จะซื้อของเซ็นทรัลเลยนะครับแต่ถ้าออนไลน์บางทีมันก็ต้องเจอแบบ Lazada เจอ Shopee นะครับเจอสารพัดแห่งมาแข่งกันอย่างเงี้ยเนอะมันก็ดุเดือดกว่าดังนั้นผมว่า CRC ก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะครับกลุ่มที่ 4 คือกลุ่มศูนย์การค้านะครับศูนย์การค้าห้างสรรพสินค้าเนี่ยคือขายค้าปลีกนะครับส่วนเรื่องของศูนย์การค้าเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะห้างสรรพสินค้าเนี่ยความจริงต้องนับรวมพวก Home Pro Global ที่เป็นค้าปลีกที่ลักษณะเหมือนห้างด้วยนะครับซึ่งแต่อันนี้ก็อาจจะได้รับผลกระทบ มากไหมอ่ะก็อาจจะมากนะ Global เนี่ยก็ไม่น่าจะส่งออนไลน์ได้นะครับอุปกรณ์ช่างเนอะหรือ Home Pro เงี้ยผมอยากจะซื้อเก้าอี้ Home Pro ก็ยากเหมือนกันบางทีอยากไปลองนั่งก่อนไม่รู้ว่ามันนั่งแล้วมันถูกใจไหมอะไรเงี้ยนะครับก็เหนื่อยนิดนึงนะครับกลุ่มที่ 4 คือกลุ่มศูนย์การค้านะครับก็คือกลุ่มที่พัฒนาอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ให้เช่าพื้นที่สำหรับลูกค้ารายย่อยนะครับหรือว่าพวกกลุ่มค้าปลีกร้านอาหารต่างๆมาเปิดนะครับตัวที่เด่นๆในประเทศไทยก็คือ CPN นะครับเซ็นทรัลพัฒนากรุ๊ปนะครับก็อันนี้ไม่ทราบจริงๆว่าตัวศูนย์การค้าเนี่ยมีมาตรการเยียวยาผู้เช่ามากแค่ไหนจะลดค่าเช่าไหมหรือช่วงที่ปิดเนี่ยจะคิดค่าเช่ากันอย่างไรนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันเนอะเพราะว่าถ้าไปเยียวยาเนี่ย CPN ก็จะหนักหน่อยแต่ถ้าไม่เยียวยาเนี่ยกลุ่มผู้เช่าก็หนักหน่อยซึ่งผมคาดเดาว่าน่าจะมีการลดราคาให้นะสักครึ่งนึงอะไรเงี้ยนะก็เจอกันครึ่งทางผมไม่คิดว่าจะถึงขั้นฟรีนะแล้วผมก็ไม่คิดว่าจะเก็บเต็มเหมือนกันนะครับผมว่าน่าจะมีการผ่อนผันแบ่งเบาให้ประมาณหนึ่งนะครับกลุ่มสุดท้ายนะครับก็คือกลุ่ม สินค้าและบริการที่มีหน้าร้านอยู่ในห้างเป็นหลักเหมือนกันนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็มักจะเป็นกลุ่มยิบยิบย่อยๆอื่นๆซึ่งถ้าใครไปเดินดูในห้างก็อาจจะพอคาดการได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นคลินิกเสริมความงามนะครับคลินิกเสริมความงามในไทยก็จะมีตัวของวุฒิศักดิ์คลินิกเนาะที่อยู่ under หุ้น E4L นะครับอันนี้ก็คงได้รับผลกระทบเพราะว่าสาขาจำนวนมากของเขาก็อยู่ในห้างนะครับเป็นต้นหรือว่าแม็กจีนอย่างเงี้ยนะครับที่ค้าปลีกจำนวนหนึ่งก็อยู่ในห้างอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะได้รับผลกระทบอันนี้ก็แล้วแต่ลักษณะเลยนะครับส่วนหุ้นที่ได้รับผลกระทบน้อยๆจากการปิดห้างถึงแม้ว่าจะมีหน้าร้านอยู่ในห้างนะครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็นหุ้นกลุ่มธนาคารนะครับแล้วก็สื่อสารนะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยมันเป็นจำเป็นอะนะครับคือคนไปธนาคารมันจำเป็นอะมันไม่มีใครไปเดินเล่นนะครับดังนั้นเนี่ยเขาทำธุรกรรมในห้างไม่ได้เขาก็ต้องไปที่ stand alone อยู่แล้วนะครับเพราะว่าก็ยังต้องดำเนินธุรกิจกันต่อไปหรือว่าในส่วนของ สื่อสารนะครับก็น่าจะไม่ได้รับผลกระทบมากเท่าไหร่เพราะว่าทุกอย่างออนไลน์ได้แล้วนะครับเดี๋ยวนี้แต่เห็น กสทช.นะครับเพิ่งออกมาตรการเยียวยาให้กับประชาชนนะครับให้เพิ่มการเล่นอินเทอร์เน็ตมากขึ้นไม่รู้ว่าตรงนี้สวทช.จะจ่ายหรือว่าเจ้าของเครือข่ายโทรคมนาคมจะจ่ายนะครับอันนี้ก็ต้องมาคอยลุ้นกันว่างบจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับแต่โดยภาพรวมแล้วไตรมาสนี้นะผมคิดว่าภาพของหุ้นกลุ่มค้าปลีกขนาดเล็กกับร้านอาหารเนี่ยอาจจะไม่ค่อยงดงามเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นด้วยเรื่องของการปิดห้างเนี่ยบางหุ้นบางตัวเนี่ยมีสาขาแต่ในห้างนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะเหนื่อยมากนะครับที่เขาจะทำธุรกิจต่อไปยิ่งหุ้นบางกลุ่มบางลักษณะเนี่ยไม่ได้ออกแบบมาเพื่อ Delivery หรือว่าส่งออนไลน์นะครับดังนั้นผลกระทบเนี่ยเจออยู่แล้วนะครับแต่จะเจอมากเจอน้อยอันนี้ก็ต้องแล้วแต่หุ้นเลยนะครับซึ่งถ้าใครมองว่าเป็นแค่ปัญหาระยะสั้นนะอาจจะมีโอกาสให้ได้ลุ้นเก็บหุ้นราคาถูกๆกันก็ได้แต่ถ้าใครมองว่าเป็นปัญหาระยะยาวหรือคุณไม่ได้ลงทุนยาวมากนักนะครับก็อาจจะพิจารณาหลีกเลี่ยงหุ้นกลุ่มนี้ไปก่อนก็ได้นะครับเพราะคิดว่างบการเงินน่าจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแต่ก็แล้วแต่ตัวด้วยนะครับมาหลายคนบ่นว่าถามคำถามแล้วไม่ได้ว่าผมไม่ตอบนะครับก็จะบอกว่าอยากให้ทิ้งคำถามไว้ตาม YouTube นะครับ Podbean อย่างเงี้ยเป็นหลัก SoundCloud นะครับเพราะว่าถ้าทิ้งคำถามไว้ ไปใครไปถามที่หลังเพจเนี่ยบางทีเนี่ยมันข้อความมันแต่ละวันมันเยอะมากนะครับคือผมเนี่ยมีผู้ช่วย1คนในการทำเพจนะเขาจะรวบรวมคำถามจากช่องทาง YouTube Facebook อะไรพวกนี้มาให้นะครับ Facebook นี่คือใต้คอมเมนต์เวลาลงบทความนะครับเขาก็จะรวมมาให้แต่หลังไมค์เนี่ยเขาจะไม่ได้เข้าไปอ่านเพราะว่าบางทีเขาไปกดอ่านแล้วบางทีเขาไม่ได้ตอบเนี่ยก็กลัวว่าคนถามจะเสียความรู้สึกก็จะเป็นผมที่คอยตอบให้เองนะครับดังนั้นเนี่ยก็ถามตาม YouTube เนี่ยจะส่วนใหญ่จะตอบหมดนะครับเพราะว่าเห็นชัดๆกันอยู่แล้วนะครับก็ยังไงก็มาถามใน YouTube แล้วกันนะครับจะได้ผมจะได้เห็นแน่ๆนะครับวันนี้ก็มา ตอบคำถามดีกว่านะครับมีคำถามครับถ้าผมจะเล่นหุ้นสไตล์ไฮบริดหรือเก็งกำไรระยะสั้นโดยใช้เงินเติมพอร์ตในแต่ละเดือนมาเล่นเพื่อหากำไรมาลงทุนระยะยาวโดยที่ขาดทุนก็จะไม่ยุ่งกับหุ้นระยะยาวแต่เล่นระยะสั้นเพื่อที่ขยายความสามารถของเงินเพื่อลงทุนระยะยาวจะสามารถทำได้ไหมครับถ้าเทียบกับ DCA เรื่อยๆอันไหนดีกว่า คำถามแรกนะครับ เราลงทุนเก็งกำไรได้เก่งหรือเปล่า อันนี้เป็นคำถามที่ง่ายมากนะครับการเก็งกำไรเนี่ยโดยทั่วไปถ้าเก่งประสบความสำเร็จเนี่ยมันให้ผลตอบแทนดีกว่าระยะยาวอยู่แล้วนะครับพอระยะยาวเนี่ยมันซื้อแล้วถือยาวมันมีช่วงขึ้นลงเราทำกำไรไม่ได้แต่ถ้าเราเก็งกำไรระยะสั้นเนี่ยเราซื้อตอนถูกขายตอนแพงซื้อตอนถูกขายตอนแพงซื้อตอนถูกขายตอนแพงเนี่ยมันทำได้อยู่แล้วนะครับก็คือกำไรมากมายอยู่แล้วนะถ้าทำได้เก่งจริงๆนะครับ คำถามคือเราเก่ง2อย่างขนาดนั้นเลยเหรอนะครับเราเก่งกำไรระยะสั้นก็เก่งถือยาวก็เก่งแบบพื้นฐานก็เก่งเก่งหมดเลยเหรอนะครับถ้าคุณเก่งทั้งคู่นะสมมติเราเก่งมากเป็นคนที่เก่งทั้งคู่อ้าวแล้วถ้าเก่งทั้งคู่ทำไมเราไม่เลือกทำสิ่งที่เก่งที่สุดเพียงอย่างเดียวล่ะ ถูกไหมถ้าเราลงเก็งกำไรแล้วเราเก่งมากซื้อไม้กำไรไม้กำไรแล้วเราจะไปลงทุนระยะยาวทำไมเพราะว่าก็ลงทุนระยะสั้นก็เก่งอยู่แล้วใช่ไหมครับตลาดหุ้นลงก็คัดทิ้งก็ไม่ต้องถือขาดทุนอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยถ้าเก่งอ่ะก็เลือก strategy ที่ตัวเองเก่งที่สุดแล้วก็ลงทุนกับมันทำฝึกฝนตัวเองให้เก่งที่สุดนะครับแต่ถ้าไม่ได้เก่งอ่ะคืออยากจะทำไปทุกอย่างอ่ะผมก็ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันจะไม่เก่งอะไรเลยนะครับตลาดหุ้น require ความเก่งมากระดับหนึ่งนะครับจะ DCA ก็ต้อง DCA เก่งอ่ะคุณมองธุรกิจขาดแล้วคุณไม่สนใจราคาเลยหรือว่าพื้นฐานก็ต้องเก่งมองภาพธุรกิจให้ออกประเมินมูลค่าหุ้นให้เป็นนะครับหรือว่าจะเก็งกำไรก็ต้องเก่งนะครับกล้าซื้อกล้าคัดลอสดูกราฟว่องไวฉับไวนะครับดังนั้นมันต้องมีสิ่งที่เราเก่งที่สุดอะถ้าเราเก่งที่สุดแล้วทำไมเราต้องไปเลือกทำในสิ่งที่เราไม่เก่งด้วยถูกไหมสมมุติว่าถ้าเราบอกว่าเราอยากเป็นนักกีฬาทีมชาติอะแล้วเราเล่นวอลเลย์บอลเป็นเล่นแบดมินตันเป็นเล่นฟุตบอลเป็นอะแต่เราเล่นฟุตบอลเก่งสุดเลยอะแต่เราไปหัดกีฬา3อย่างเลยนะตีวอลเลย์บอลด้วยตีแบดด้วยเตะบอลด้วยคำถามคือเฮ้ยถ้าเราอยากจะเก่งที่สุดทำไมเราไม่เลือกทำแค่อย่างเดียวแล้วทำให้มันดีที่สุดไปเลยทำไมต้องแบ่งสมาธิมาอ้าวตีวอลเลย์บอลยังไงนะตีแบดยังไงนะเตะบอลยังไงนะทำไมต้องกระจายความสามารถไปในหลายๆอย่างด้วยทำได้ไหมคำตอบคือทำได้อยู่แล้วครับเงินเราทำได้ทุกอย่างแต่ถามว่าผลสัมฤทธิ์มันจะดีที่สุดไหม อันนี้ผมคิดว่ามันจะสู้การทุ่มเททำสิ่งที่ดีที่สุดเพียงอย่างเดียวไม่ได้ผมเคยพยายามลงทุนทางระยะยาวแล้วก็เก็งกำไรมาพร้อมกันซึ่งเละเทะครับสุดท้ายไปไม่รอดสักอย่างเพราะว่ามันไม่ได้ฝึกฝนมันไม่ได้พยายามอย่างจริงจังอันนี้ก็นี้อันนี้นิดอันนั้นหน่อยมาสุดท้ายมันไม่ได้พัฒนาอย่างจริงจังนะครับก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดเถอะแล้วก็ทำมันแค่อย่างเดียวอยู่กับมันนะครับไม่ต้องไปพยายามทำเก็งกำไรฉันต้องได้เงินทุกช่วงในของตลาด ก็ถ้าจะทำได้ก็ไม่ผิดนะแต่ถ้าเก็งกำไรได้เก่งขนาดนั้นนะแล้วทำไมตอนเรามีเงินเยอะๆถึงไม่เก็งกำไรต่อล่ะทำไมมาถือลงทุนระยะยาวถูกไหมถ้าบอกว่าอ้าวลงทุนระยะยาวมันเสี่ยงน้อยกว่าอ้าวแล้วถ้าลงทุนระยะยาวเสี่ยงน้อยกว่าทำไมมีเงินน้อยแล้วไม่ลงทุนระยะยาวล่ะเงินน้อยมันไม่สำคัญหรอทำไมเงินน้อยเสียได้หรออะไรอย่างเงี้ยนะครับสุดท้ายแล้วทำสิ่งที่เก่งที่สุดดีกว่าเนอะมันไม่ได้บอกว่าเงินตังน้อยต้องเก็งกำไรตังมากต้องถือยาวอ่ะมันขึ้นอยู่ว่าเราเก่งแบบไหนอ่ะเห็นเสียหลายๆคนมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านก็ยังเก็งกำไรกันอยู่ไม่เห็นเขาถือยาวกันเลยนะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องความสามารถนะครับไม่ได้เป็นเรื่องของเงินน้อยเงินมากพิจารณาความสามารถจุดแข็งของเราให้ชัดเจนดีกว่าไม่งั้นเราจะ lost focus แล้วเราก็จะไปพ่ายแพ้ในตลาดแบบง่ายๆนะครับเก่งบอลก็เตะบอลน่ะไม่ต้องไปตีแบดนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วตีแบดกับเตะบอลก็ร่างกายแข็งแรงเหมือนกันก็เลือกทำสิ่งที่ตัวเองเก่งดีกว่านะครับจะได้ผลสัมฤทธิ์ที่มันดีน่าจะเข้าใจแล้วก็เห็นภาพเนอะตอบอันนี้ไม่ได้เบลมไม่ได้ว่านะครับแต่ก็ตอบแบบเป็นความเห็นผมเนอะนะครับยังไงก็ลองไปพิจารณาปรับใช้ดูแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากเลยครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามลงทุนศาสตร์ในช่องทาง PODCAST player ที่คุณใช้ แล้วกลับมาปลุกความเป็นนักลงทุนกันใหม่ในลงทุนศาสตร์ PODCAST